รถผมไปถึงไหนแล้ว ไปไหนไม่ได้ มันยังอยู่ที่เดิม
สวัสดีครับช่างเตี้ย
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับมิ้ม Channel
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ คลิปนี้ยังอยู่กับช่างเตี้ยครับอยู่กับเจ้าร็อกกี้
ยังอยู่ที่เดิมครับ
อยู่ที่เดิมป่ะ
ไม่ไปไหนเลยงาน งานไม่ไปไหนเลย
<laughs> งานไม่ไปไหน
งานยังอยู่ที่เดิม
นี่ครับเป็นงานอ่า งานละเอียดครับก็ต้อง ใช้เวลาหน่อย เฮ้ย โอ้กางเกงไหม ปอด พี่ชายของอ่าวัยรุ่นกัมพูชาครับ วัยรุ่นกัมพูชานี่หายจากบ้านกรวดไปแล้วครับ ปิดตำนานไปแล้ว
แจ้งเกิดที่นี่แล้วนะ
<laughs> ไปอยู่โซนบางพลีครับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่โซนนั้นก็ ไปขอลายเซ็นได้ <laughs> มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่าให้มาติดตามช่างเตี้ยครับว่าทำสีไปถึงไหนแล้ว ก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสได้มาครับวันนี้ว่างงานละ หลังจากหายไปสองสามวันครับ มันจะติดภารกิจ โอ้มืดครับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะ ตอนนี้ช่างเตี้ยก็ไล่เก็บรายละเอียดครับ กับงานปะครับ ปะผุ
ปะยากมากเลยครับ
ยากไหม
ยากมากเลย ดูดิ ของโจรนะ
อู้ เออเนาะ
จอกกระแจกระจอกกระแจกระแจกระตุกกระตุก
อันนั้นมันผุมาเลยบ่ เป็นรูเลยบ่นั่น
เป็นจุดๆเลยครับ
โอ้ นี่ครับ ปล่อยผ่านไม่ได้เนาะแบบนี้เนาะ
อย่ารอ
ต้องปะต้องทำครับช่างเตี้ยบอก คุณภาพต้องมาก่อนครับช่างเตี้ย ส่วนประตูที่ทำสีไว้ก็รองพื้นเรียบร้อยครับลงสีจริงหรือเปล่าช่างเตี้ย
ลงแล้วแต่ยังไม่ขึ้น
อ๋อลงแล้วยังไม่ได้เคลือบ นี่ครับประตู อู้แจ๋ว ขาวครับขาวมุก ลงสีจริงไว้เรียบร้อยครับทั้งสองบานเลย ส่วนฝั่งนี้ก็ยังครับ
อยู่เหมือนเดิมเลยครับ
ยังเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่างานแบบนี้ใจร้อนไม่ได้ครับ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวจะทำไปแบบสนิมไม่หมดลวกๆไปก็ เสียชื่อเสียงนะช่างเตี้ยเนาะ ถึงไม่ได้เต็มร้อยก็ขอสักเก้าสิบเนาะ นี่ช่างเตี้ยบอกขอสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนี้ก็โป๊สีไปเรียบร้อยครับ เป็นอ่า เป็นกระจังหน้าแล้วก็ แก้ม ล็อกกี้ครับล็อกเล็ก ตัวนี้เครื่องน่าจะร้อยเจ็ดห้านะครับ ร้อยเจ็ดห้าเพลาเดียวครับคันนี้ เตี้ยบอกเอาให้บางเลยครับ ข้างหลังแคป จะขูดสนิมออกให้หมดเลยครับ ไม่ใช่งานง่ายนะครับ งานปะผุนี่ เพราะว่ามันมันผุมากครับ มันหลายจุด ต้องใจเย็นครับไปเรื่อย
งานขี้เกียจครับ
งานขี้เกียจป่ะ <laughs> งานต้องใจเย็นเนาะ งานช่างเตี้ยบอกเป็นงานขี้เกียจ แต่ก็ต้องทำครับ มันเป็นอาชีพ
แผลใหญ่ๆแผลเดียวสองแผลนี่
รู้เรื่องป่ะ
อันนี้ต้องมาไล่ตีก่อนแงะงอกแงะแงะงอก
อ๋อ เป็นแผลเล็กครับ ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย
อืม
นี่ครับ เป็นรูพรุนเลย คันนี้น่าจะจอด อ่า ไม่มีโรงรถนะครับ น่าจะจอดตากแดดตากฝนนะ เพราะว่า ลักษณะนี้ผุมากเลยครับ สังเกตดูรถถ้ามีมีร่มมีโรงรถจอดดีๆนี่จะไม่ค่อยผุเท่าไหร่ บางทีก็จอดขายเนาะจอดนานเนาะ ขายไม่ได้ก็ ทิ้งไว้นานก็ผุนะครับ
ขายไม่ได้ใช้เองเลยนะ
ฮะ อะไรนะ
ขายไม่ได้ก็ใช้เองเลย
อืม ขายไม่ได้ก็ใช้เองกว่าแต่กว่าจะกว่าจะกว่าจะใช้เองนี่ก็ผุไปเยอะเหมือนกัน <laughs> เอ้าสวัสดีครับป๋า โอ้ป๋าเหลิมครับ
โอ้หายหน้าหายตาแล้วเซมิม
เอฟ ซี ครับนี่ป๋าเหลิมนี่
อ๋อ
เอฟ ซีผมเลย
มา มาดู ความคืบหน้าของช่างเตี้ยใช่ไหม
คือเขา
เราบอก
<laughs> จากเตี้ยบอกอยู่คือเขา
คือเก่าแต่งานเลยเมื่อใจเขาบอกคือเก่าเลยล่ะ
เออ บ่อ๋อเย่
อารมณ์ผู้ชายครับ
นี่ฮะ นี่คารมคมหอก ไอดอลผมครับป๋าเหลิมไอดอล
ได้ข่าวว่าจะพาจะหยุดงานยาวพาแฟนไปฮันนีมูนใช่ไหม
ว่า อือ แน่นอนจริงเลยช่างเตี้ยนี่
ครับ
<laughs>
ว่าจะปิด
ใส่สวนอ่ะ
ว่าจะปิดอู่สักอาทิตย์หนึ่งพาเมียไปทะเลใช่ไหม
ฮันนีมูนอยู่นี่แหละขุดดินอยู่ <laughs> ล้างอู
เขาว่าจะไปทะเลขากลับเขาจะซื้อทุเรียนมาด้วยต้นทุเรียนมาปลูก
โอ้
ทะเลอะไรตอนเย็นไปตกปลาทุกวัน
นี่
<laughs>
เขาว่าจะพาไปทะเลดิได้ยินบอกว่าจะขากลับจะแวะซื้อต้นทุเรียนมาปลูกด้วยสักสองร้อยต้นว่า
อืม โอ้ แน่นอนมากเลย
เออ
โอ้กล้องก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง เพราะว่าโฟกัสตามอ่า ตามมุมครับตามเหลี่ยมตามมุมของกล้อง <laughs> สองหมื่นเจ็ดครับนี่ เนรมิตให้ท่านแบบสวยๆไปเลยครับ ราคานี้นี่ไม่แพงครับ อู่บ้านๆช่างบ้านๆราคาบ้านๆครับ แต่คุณภาพนี่ไม่บ้านๆนะครับ บอกเลย ฮะ
เด็กๆทำ
เด็กๆทำป่ะ
คุณภาพคอนโดนี่
ฮะ
เออคุณภาพในบ้านบ้านคุณภาพคอนโดนี่
คุณ ใช่ครับ คุณภาพนี่อ่าเหนือชั้นครับ <laughs> มาดูเอาเองครับ มาดูการทำงานของช่างเตี้ยประกอบการตัดสินใจครับ มาดูว่างานจะเป็นยังไงก็ต้องมาศึกษามาดูครับ แต่ผมรับประกันครับ แจ๋วแน่นอน
โอ้ไปดึงให้มันขาดทำไม เองไม่การไม่มีงาน
ใส่ใจทุกรายละเอียดครับนี่ ขนาดตามด ยังเห็นครับ <laughs> ยังจะต้องลบนะครับ ตามดนี่
สองสองหมื่นเจ็ดนี้เสมอทุนนะ
โอ้ยบ่ได้หยังดอก
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดนี่เสมอทุนครับตอนตอนทำนี่
เออ เออ
อุปกรณ์ยังไม่แพงครับ
เออ
ทำไปทำมา
เริ่มแพงเริ่มขยับไปเรื่อยป่ะ
ทำไปทำมาแพง
รัก
รถคันนี้ใช้เวลาไม่ค่อยนานครับสองสองสมัยเลยครับตั้งแต่ประยุทธ์จนถึง
<laughs>
ตั้งแต่ประยุทธ์ถึงประวิตรบอก
เออ
อย่าอย่าเล่นปากปอม้
โอ
อย่า
เฮ้ย
อย่าจะเล่นถึงปากปอม
อย่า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  อย่าพูดเรื่องอะไรที่มัน
สองทศวรรษ
อ่าช่างพูดอะไรนะช่างพูดทำงานนาน
ทำตั้งแต่ รถคันนี้ทำตั้งแต่ประยุทธ์ อีพูดถึงประยุทธ์ผิดตรงไหน
นี่ครับต้องตัดแล้วก็ปะใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ